แชมป์นั่งลงลูก ไปพี่เต่าครับ
เอาจับจับจับไหมแชมป์ จับเลย
เดินทาง
จะโดดแล้วน้องจะโดดแล้วไปแล้ว
อ่าดูแลตัวเองดีๆนะหนูนะ
เนี่ย
เดี๋ยวฉันก็เอา
วันนี้แชมเปี้ยน
ฮี วันนี้มีมีดเอามองอัดจิ๋ว
และก็ ครับ
แต่แท้จริงเลยจึง
โอเค ไปปล่อยเต่าครับลูกป่ะ
ไปจับพ่อไปด้วยท่าเดิน
ว้า ว
อ๋อนึกว่าอะไร อุ้ย ไม่ไม่ได้มาน้ำตอนนั้นยังน้ำคึมคึมคึมอยู่เลยอันนี้น้ำใสมาก ใสโคตรโคตรเลย น้ำแม่น้ำทำไมถึงใสจัง
อ่าพี่แชมเปี้ยน
อะไร
จะมาปล่อยเต่าครับ ไหนดูสิ พี่เต่าครับ วันนี้เอามาปล่อยนะ นี่นะ ดูแลตัวเองดีๆนะ อ่าแชมเปี้ยนอย่าลงไปลึกลูก
แต่ขอดูหน่อย
นี่เอามาอธิษฐานอธิษฐานก่อน
โอ้ มันว่า
อธิษฐานกันเถอะ
ปู่พญานาคด้วยอืม เจ้าที่เจ้าทาง
สาธุครับ
พระภูมิเจ้าที่หนองบึงหนองคายจังหวัดหนองคาย
ลูกหลาน มาขอปล่อยพี่เต่าครับขอให้ดูแลตัวเองดีๆนะนำโชคนำลาภมาให้ครอบครัวของข้าพเจ้าขอให้ครอบครัวข้าพเจ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกสิ่งทุกประการแคล้วคลาดปลอดภัยทุกสิ่งทุกทุกประการร่ำร่ำรวยรวยเงินทองไหลมาเทมา สาธุ แชมป์นั่งลงลูก ไปพี่เต่าครับ
เอาจับจับจับไหมแชมป์ จับเลย
เดินทาง
จะโดดแล้วน้องจะโดดแล้วไปแล้ว
อ่าดูแลตัวเองดีๆนะหนูนะ
เนี่ย ลงไปในบึงใหญ่เลยทีนี้
บ๊ายบายน้องก่อน
ไปบึงใหญ่แล้ว
ปู่พญานาคสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
บ๊ายบายเอากินไหม กินผักบุ้ง
อืม
ปกปักรักษา
ผักบุ้งเยอะเลย
ให้พี่เต่า
สาหร่าย
อยู่ดีมีแฮงเด้อ
ใหญ่เลยล่ะบึงใหญ่
ว้า วสุดลูกหูลูกตาขึ้นมาลูกอันตรายค่ะ
สุดลูกหูลูกตาจริง
ใช
แค่ข่นาดเออ ฉัน ฉันมาอยู่ตรงนั้นได้